สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาถ่ายทำพยาธิแพะเล็กให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่จะการถ่ายพยาธิจะได้ชัดเจนนะคะ เมื่อกี้คลิปหนึ่งเห็นไม่ชัดเจนนะคะสำหรับแกะ ไม่ต้องจับดอกพญาพอกระสร้างมัน
No, no, darling, no.
อืมเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายพยาธินะคะสำหรับแพะเล็ก ขอแต่อาหารเนี่ยส่วนมากเราจะให้ที่บริเวณต้นคอนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ยาฆ่าพยาธิทุกชนิดนะคะสำหรับยาฉีดให้ฉีดที่ใต้ผิวหนังนะคะ ถึงจะให้ผลให้ฤทธิ์ดีนะคะ แล้วก็ให้ฉีดบริเวณที่เคลื่อนไหวบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะมีบริเวณต้นคอแล้วก็บริเวณขาหน้านะคะ บริเวณนี้นะคะแถวบริเวณต้นคอแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ให้ได้นะคะ ดึงโดยที่เราจะดึงหนังขึ้นมานะคะ
เออ
อันนี้เป็นการทำให้ท่านผู้ชมชมนะคะ
อันนี้
เป็นแพะเล็กนะคะ
โอ้
ณ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังกินหัวอาหารนะคะบริเวณต้นคอนะคะมันก็ให้หลายแท้หนึ่งซีซีครึ่งซีซีนะคะ
กิน
โอ้โอ้ตายตายโอ้โห โอ้โห แสบนะคะ แสบแสบนะคะ เออฮือประมาณนี้นะคะ โอ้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 ย
หยุดหยุด
<laughs> เอาจับ อันนี้เป็นแม่นะคะ
หยุด
เอาไปโยกไปแล้ว
เออเดี๋ยวพญาพอจับให้นะ ให้เราจับให้ ไป จับเลยพญาพออีฉีดยาท่านอืม เออเออให้เราจับให้
โอ้ยแสบหลาย
อันนี้ให้ตัวใหญ่นะคะ เอ้ยจะไปใส่สันหลังมันน่ะล่ะกำเว้นอีกได้ล่ะ เออ เอาเลยฉีดขาหลังขาหน้าหลังก็ได้ได้เบิดละ เออ ไปข้างหน้าพูดล่ะ ดึง เออ ใต้ผิวหนัง เออ ร้อย ถ่ายพยาธิโอ้ยผู้หลับมึงดูหน่อยโตนสูผู้หลับไปนอนอยู่ผู้หลับ
เจ็บไร
แสบหลายเนิ่นนะคะ ตัวเล็ก โอ้โห เจ็บเลยลูกกู อันนี้ อันนี้แสบ โอ้ยแสบขาลูกพี่ เฮ็ดยันขาตอกๆเลย อันนี้เราให้บริเวณหลังขาหลังนะคะ โดยที่ดึงหนังนะคะ ไม่ให้เข้ากล้ามเนื้อนะคะ
ไปแล้วไปแล้วได้แล้ว
โอ้ ได้แล้ว เออ อันนี้แกะมันวิ่งออกมานะคะ แกะที่เราทำการขุนนะคะ ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่พอ นี่นะคะ ตัวที่ออกมา เอาเข็มน้อยเวลามันดูดน้ำยาเนี่ย เอา เข็มที่เราใช้คือเข็มเบอร์ยี่สิบนะคะสำหรับฉีดแพะสำหรับวัวใช้เบอร์สิบแปดนะคะ อัตราส่วนของวัวก็หนึ่งต่อห้าสิบแพะก็หนึ่งต่อสามสิบนะคะ โอเคโอ้ระวังเข็มแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ